สวัสดีครับเมื่อนี่มารวยผ้ามาตามในทั้งพุ่มบ้านนักข้อนะครับในงวดก่อนเผยแ่แปดสองเจ็ดนะครับเลขออกแปดเจ็ดแล้วก็พุ่มน้องงหญ่นะครับให้เก้าสามซีครับหัวให้หกสามนะเขาทั้งสองเกบนะครับแต่ว่ามาโรยปลายตัดแปดเจ็ดให้นะครับเกิดต่ว่าให้พี่น้องตัดในแปดสองเก็ดคงเก็มีโชคเขามาแล้วสองงวดซ่อนนะครับสำหรับพุ่มบ้านนักข้อนะครับเมื่อนี่รูตาว่าจะขอให้แค่สองโตนะครับขอมาไหลนะครับ เห็ดหอยซื่อง,ง่ายๆเพิ่นวานะครับก็ลองไปติดตามครับวา่าลูกตาวัดปา่าเพิ่นเห็ดเล็กพุ่มนครเดีตัวไหนลองไปติดตามกันครับมาสกาันกรับปูจะเดินพลเมื่อกี้มาเลยกับปูกระพากันไปพุ่มบ้านนครนะปูเนาะเนี่ยเป็นนครจะไปเห็ดแล้วนะครับปู้กับนางเห็ดอันเคลื่อนที่กระปูมันางทับนาะทัเนาะขนมุนเนาะขนมุนแต่เด็กก็หลายตัวเรื่อยมาเนี้ยูว่าจะขอ้าสองตัวเลยสองตัวดีกว่า เดือบปลายตัวนะครับลดควนกะถือว่าเขานพูนะดควนเขาเรีย้พุ่มหน้าคอนะครับเพราะว่าเห็นกันจะเป็นแปดหือว่าจะเป็นแปดสองเจ็ดเพราะงี้กันเป็นแปน 8, 2, 8, ดสองแปดหรือไปลายโนพ้พูอ่านกับไปออกแปดเจ็ดบริจาดเหลี่ยมซะทาดประครบสุดตัวเจอกันถือว่าเขานะครับสำหรับพุ่มโรงแรมนี้สามตัวหนึ่งดอกนะครับวันนี้วันนี้เห็นหน่อยตัวเลยกแบบพวูว่า ตัเห็ดตัหลายตัวนะูน้หนลายตัวนมนสองตัวงเออเนี่พูว่าสองตัวแขนแเลยนะครับสำหรับฟุ้งนาร่ะเดี๋ยวจะให้เบื้งนอตัวไหนนะฟูเห็ดเลยเบ้งนอนได้ามาดูนี่เราพูดกับคกนี่เราพูดนะมำยนนี้เด้มานังประจัดอืม จะควันแบบ่มีเหล็กถูน้ำมันไปหลาวตัวก็เลย่เอาคอนเหล็กถูไปหมดน่ะนี่นะพี่น้องแปดสองเ็ดนะครับปูหากไมบอกแปดเกจ็ด้ะปูเนาะจะได้เพื่ออะตั้งให้นะครับมวนี้ก็แต่ออกมาแล้วนะครับสําเร็จเหล็กพุ่มบนหน้านะอะหลงตาบัตาห้องนะครับพิธีกรรเราเรียกว่าลายตัวองมวนี้นะครับวนี้ให้ไห่ายก็นั้งปูเนาะง่ายก็เข ง่ายนน่ถูกกับาถูกเบา่า้เลยน้ำขอาวารตัวเอาหน่อยๆโตเรือบัวหมดเลยนะครับจะ่ช่วงมั้นคัะซือง่ายได้เลยตมนได้ไมนได้เลยก็คือว่าเขาซองดเลยนะปูพุ่มนะขวาซ่องวดแล้วเฉืยวแรกแม่นเล่เขียกันเลยสามสองสามสองน้ำปู เงิต้องาก็เลยแปดสองเจ็ดออกสองเจ็ดเอ้แม่บอกแปดเจ็ดอืมวันนี้พูดเหตุมาแล้วเด้อนะครับพูดนครแมนแมนเด้อนะครับเขาสองเงวดสามสองกับแปดเจ็ดวันนี้เป็นเงินที่สามเด้อนะครับร่องเรือน,นะครับสต่เรเลือกพูมบันนครอืมแต่ที่มิชูก็ไม่แช่กันนึกเอาตูว่าพูมันนครเด้อนะครับรบัน คุณมาขอท่านเนตัวพปูนะเยนพี่น้องเป็นเด็กสองตัวเออเห็นเป็นสองมาควันเดูมาควันโอเียกสองควันตกปูเนาะสองตั๊กโาจะเท่าเห็นเสียนตั๊ปูเนาะอืมอืมมีครับดีสองตัวนะครับเดือบอะไร สวยสวยสวยหืมงามเอา้านี่เราเงินนี่ละสองตัวซ่อมนี่นะครับดวงตาหามากนะครับทันนีรับต่อเห็นอืมหลวงตาวัดป่านะครับสองหกสองเก้าเนาะ ว่าเห็นนะคับนี่มันสองหกน้ปูแต่ว่เห้อครับแหนั่มนะครับสองหกสองเก่าแล้วเก่าเกาสองสองเก่าสองหกสองนแงนะครับยวสีหลายไปเลนปูเนาะภูมินาคอเด้วนะครับขอกมาแบบสองวดนะครับสงวดเลยติดจองแล้วอืมเงินงวดสามด้วน่พี่น้องอีว่างนนี้ว่ก็ปู่งวดสามว่าันให้ยรเราปูดเหกันนะพูดคือว่าชุดเดอันนุด้องก็เสียไรว่าเยันนะสองหกสองเก่าไปเรยวงนนี้นะครับว่าต้อง เหตหลายอัน่าจนน่ะขอกระชิ่อสองปูปูกระยอดเทียนนะครับในช่องตัวอีนะครับเดี๋ยวมาลยขึ้นทูกไปเพิ่งเทียนในเิ่งเนื้อนะครับเหล็กขันน้ำมันขันเทียนปูนะครับเดี๋ยวมีโชกันอืมจัดแจงน้ำปูนะสองหกสองเก้าซสอไงก็ซื้อหมดตอนเนี้ยเขาเสือน้ำปูนอจะเสือไงเสือไงหางไงสูเสียมันเหตุหลายตัวแล้วมันว่าง่ายมันง่ายตัดกันยากตัดยากหล้วถว่าง่ายเราว่าเราปูเมื่อนี้เอาหน่อยเลยสำหรับพุ่ง บ้านนครเรือนะครับผู้ใดเคยติดตามก็สมั่นใจเนาะเคยติดตามก็สมั่นเพราะว่ามันเขาว่าสองวัดแล้วมังนั่งอยู่ครับอ่านะครับขอเรามังนั่อยู่ด้วยนะผู้นครเออคือว่าผู้ว่ามีคนมาบอกน้องสิผู้อันที่คนเหมือนไงเออมันก็บอกตัวเดงละผู้ก็มาบอกเกิดพอดีเดือนหน้าวันนี้ เขาไปไทยไมันใดในหกแปดหกดหรเปล่าไทยไปมันไทยไปมันในหกแปดไม่หรอกโคนไปลูกม er like like ันม well, okay. ันไทยใหม่เเขาไทยเรทถูกหรือเลยาแไม่เรทถูกมันเราคนนไปลูกมันมขึ้นลุงดาได้เขาไปติดถูกอีกอืมแต่เขาไปเขาไปมันเลยเขากันรับอยู่คนอืมตัวกันเดียวกันเลยหรัอเปล่าตัวันเดียวกันเลย เอานะครับกาแฟนนีแบบเป็นพุม่มพุ่มนองบกจุกเนาะนองบกจุกเดีด๋วยวต้องมาอีกลิปหนึ่งเด้อะนะครับต้องชิบงองนะครับอันนี้ก็คลิปนคอก่อนคลิปบ้านนาคอก่อนนะครับอืมคจีบบกจุกนี่ต่างหากเนาะเก่ากวันมาเลยที่อืมเพร<อ>าะว่าใหญ่กว่ามากสามใหญ่นองกว่ามากเนาะอืมเอาเดี๋ยวเอาสำหรับผู้ห่อเอาชิปนี้ก่อนปุ๊บตายชิบแล้วจะงงนะอืมจะงงอ่าเอาเสีคลิปก่อนเอาคลิปพุ่มนคอนะครับเขามาแล้วสองเมื่อสองนะครับเขาแรกคลิปแรกคื่สามสองเมื่อสองที่แปดเจ็ดนะครับ วันนี้ผู้ให้มาสองหกสองเก่าเด้อนะครับตัดออกกลับเอาเด้อพี่น้องให้โชคให้มาหน่านะครับน้ำพุ่มบ้านนครนะครับเขามาสองวันแล้วของตาวัดปลาเพ mm ิ่นเกิดกำลังเหยืกอกลังสร้างนะครับกำลังเหยืสร้างขีดเป็นคือว่าไม่สน้างหนี้ข้าปลาเนาะมีผัดปลาสีเขียดอันสละมีผสมนีประสงค์ตอนนี้โค้งหลังข้ามิจเสาไวายนะครับเลี้ยวครับสวายก็ได้แง่ ประเด็นแย่งน้อยเดี anyway, okay. the the well ๋ยวไปถ่ายตัวเสาอยู mm ่กลางเน้อนะครับถ่ายเอกสารที่ขอสั่งให้นะครับบุรีชโมบุรีมันเลยเลื่มแนวทางเน้อนะครับมาอือจากซอยปูเดื่องบุรีขึ้นเรือไปเชี่ยห้นะบุรีอยากเรือไปเชี่ยถ้าบุรน้ำปูกับบ่หมานะครับบเรีขึ้นเรือไปเชี่ให้เลยนะครับนี่ครับคอยโชูขยมันน้ำแนวทางดวงตาวัดปลาภูมันนครเขาสองวลนะครับตามนี้นะพี่น้องนะครับไอชูขยมันน้ำดวงตาเพิ่นเพิ่นก็คือว่าไอเขามสองมวลเราสำหรับภูนคราะนะครับ เดี๋ยวต้องตามอีชิปหนึ่งเนาะเป็นพุ่มพุ่มไม่พุ่มไม่พุมหองบกชุกนองบกชุกพูว่าดูดดีแต่พูเนกว่าดูดดีทำไมดูดดีดูข้อสมองว่าพูดเขาก้สุบอสุบอลช่วงนี้เดยวเไปมานมาพูเพราะว่าบบมีผู้เยเราไม่ผู้เยเห็นข้าเจาะคืมวจะมีอย่างเนาะบเมียงเพราะว่าเป็นเปลนเนี่ยเป็นเปลนเป็นพุ่มแบบพุ่มตาพุ่มตาหน้าขาเจาหน้าข้าเจา คือมันเป็นดอนเข้าดอนเป็นดัง้าอืมก็เลย็กคุณได้ภาพไหาว่ามักเพิ่นมักดอนนั่นเออเพิ่นก็เป็นมากเพิ่นมักแล้วว่าอาจารย์นะอาจารย์วนแล้ววันนี่ดูเจ้าเจ้าไปน้ำใดล้วั่นะเล่าก็เลยอยากภาพปู่ไปรถภาพปู่ไปเนี่ยภาพไปเพิ่งอืมนะครไปแย่งเลยได้มากและเดี๋ยวตามคลิปหนึ่งเนาะอ้าวสำหรับพี่น้องชมกันหวานตามต่อโทรศัพท์สำหรับดวงตาวัดตาพุ่มบักจุกเนาะพุ่มน้องบักจุกนะครับบักจุกอ้าวโทรับชมกันหวานน้ำพุ่มนครเด้อนะครับสวัสดีครับ